สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาตัดทรง undercut ที่ลูกค้าได้ request มานะครับ ลูกค้าก็มีความต้องการที่จะตัด undercut แล้วก็แสกกลางด้วย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ผมลูกค้าข้างบนเนี่ย มันยังสั้นอยู่ ก็มาดูกันฮะว่า undercut ที่ลูกค้าต้องการ แสกกลางเนี่ย จะตัดออกมาได้ไหม และจะสามารถแสกกลางได้หรือเปล่า ไปดูนะฮะ ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปว่าตัดได้นะครับ แล้วก็สามารถแสกกลางได้ด้วยฮะ แต่ข้างบนเราจะไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ เพราะว่าผมของลูกค้าเนี่ยมีความพอดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าตัดออก มันก็จะสั้นเกินไปนะครับ ไม่สามารถที่จะแสกกลางได้นะครับ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ